รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero รายการกีฬาสำหรับเด็กและเยาวชนที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จ และก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้ล่ะครับ ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ แล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดนักสนุกเกอร์หญิง ซึ่งเธออายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ แต่ว่าเธอสามารถคว้าแชมป์สนุกเกอร์ หก แดงสมัครเล่นโลกมาครองได้ แล้วก็ยังเป็นเจ้าของเหรียญทองในการแข่งขัน Asian Martial Arts Games ด้วย นักกีฬาสนุกเกอร์คนเก่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือ น้องมิ้ง ณัชชารัตน์ วงศ์หฤทัย ไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเธอได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่น ไม่เป็นไขใสสะอาด เจเล่บิวตี้เลมอน วิตามินซีสูง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารบ้านของคนไทย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ พละศึกษาและกีฬา พัฒนาคนพัฒนาชาติ ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร สวัสดีครับ น้องมิ้ง ณัชชารัตน์ วงศ์หฤทัย ชื่อนี้เนี่ยถ้าใครเป็นแฟนสนุกเกอร์หญิงสมัครเล่นโลก จะรู้ว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ไม่ธรรมดาเลย เธอคือแชมป์สนุกเกอร์หกแดงสมัครเล่นโลก
ค่ะ
หนึ่งสมัยแล้วก็เข้ารอบ สี่ คนสุดท้ายหรือว่ารอบรองอีกหนึ่งสมัย
ค่ะ
แล้วก็เป็นเจ้าของเหรียญทองเอเชียนอินดอร์เกมแล้วก็ในปีนั้นก็คว้ามาอีกสองแชมป์
ใช่ค่ะ
ย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะ น้องมิ้งเป็นคนจังหวัดอะไรฮะ
สระบุรีค่ะ
ทีนี้หลายคนก็แปลกใจบอกว่าเอ๊ะแล้วเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ไปทำอีท่าไหนทำไมถึงเก่งสนุกเกอร์ได้ขนาดนี้ ตอนที่หนูเริ่มเล่นสนุกเกอร์ครั้งแรกตอนนั้น มิ้งอายุเท่าไหร่
ประมาณสิบขวบสิบเอ็ดขวบ คือคุณพ่อของพี่บิ๊กอะค่ะ เขาเห็นหนูหลังจากเลิกเรียนมา
อืม อืม
เขาก็อยากให้พี่บิ๊กลองสอนดู เพราะว่าเห็นเราเป็นผู้หญิงด้วย ก็อยากให้ลองเล่นสนุกเกอร์ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วพี่บิ๊กก็เริ่มจาก basic พื้นฐานอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มสอนเรา
อืม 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 พี่บิ๊กคงจะเอ็นดูเป็นพิเศษใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็จริงๆพี่บิ๊กก็เหมือนอาคนหนึ่งอะค่ะเพราะว่าแม่หนูก็ทำงานกับทางครอบครัวพี่บิ๊กมานาน
อืม มานานมากเหมือนเป็นหลานพี่บิ๊กประมาณเนี้ยเขาก็เอ็นดูเป็นพิเศษนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สอนให้ สอนอยู่นานไหมถึงเริ่มแข่งขัน
ประมาณปีหนึ่งค่ะ แล้วก็เริ่มได้แข่งแบบไปแข่งระดับประเทศประเทศอะค่ะ แบบว่าเป็นเหมือนการแข่งขันภายในประเทศ
อ๋อ
ค่ะ
ลงทำการแข่งขันรายการแรกเลยเป็นไงบ้าง
ก็แพ้ค่ะ
ตอนนั้นรายการอะไรฮะ
<laughs> น่าจะเป็นรายการดิวิชั่นสองค่ะของของประเทศไทย
อืม
ก็แพ้เพราะว่าเหมือนแบบเป็นรายการแรกด้วย แล้วเรายังไม่มีประสบการณ์ การเข้าเกม การวางแผนในการแข่งขันก็ยังไม่มีค่ะ
แข่งอยู่นานขนาดไหนถึงจะเริ่มรู้จักคำว่าชนะละ
ก็น่าจะประมาณปีที่สองอะค่ะ
ถัดมาอีกปีเดียวเองเหรอฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพอเราได้เริ่มแข่งแล้วเราเริ่มซ้อม เราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเอ้ยจริงๆคู่ต่อสู้เราแทงประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะเลือกรูปแบบการการเล่น
อืม อืมอืม
ค่ะ
อืม อืม มิ้งเป็นนักสนุกเกอร์สไตล์ไหน บู๊ล้างผลาญหรือว่าแบบ
กันเหนียวเหรอคะ
อ่า ประมาณนั้น
<laughs> ของหนูช่วงแรกๆจะเป็นกันเหนียวค่ะ เพราะว่าด้วยการเข้าเบรกของเรายังไม่ได้เข้าที่มากด้วยแล้วก็ณตอนนั้นเราเหมือนแบบว่าเป็นเด็กตัวเล็กๆอะค่ะก็คือ
อืม ครับ อืมอืม
power อาจจะไม่ถึงผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ ครับ แล้วพอแข่งไปแข่งไป ตอนนี้เปลี่ยนหรือยัง
ก็ไม่เชิงว่าเปลี่ยนนะคะ คือเราก็เอ่อเหมือนได้เพิ่มศักยภาพทางทางบู๊มาค่ะเหมือนการเข้าเบรกอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ แม่นขึ้น
แล้วก็ใช่ค่ะ แล้วก็เอามาใช้ในการแข่งขันบางที
อืม
ถ้าเราวันนั้นเราแทงไม่ได้ เราก็อาจจะใช้กันเหนียวมาช่วย
อืม
แต่ถ้าวันที่เราแทงได้เราก็อาจจะบู๊อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ เบรกสูงสุดที่เคยทำได้
ถ้าในการแข่งขัน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แต้มค่ะ
อืม เมื่อไหร่จะถึง แม็กซิมัมเบรกเลย
Maximum Break ยังยากค่ะในการแข่งขัน แต่ว่าเคยทำได้ในซ้อมแล้วค่ะ
อ๋อ ซ้อมทำได้แล้ว
ค่ะ
นั่นแสดงว่ามี มี มีแนวโน้มที่ดี มีแนวโน้มที่ดี พอเสร็จจาก เอ่อ อาจารย์บิ๊กสอนจนกระทั่งเราสามารถแข่งขันได้แล้ว เริ่มประสบความสำเร็จในการแข่งขันระดับชิงแชมป์ประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม จริงๆ น่าจะช่วงประมาณสิบสี่สิบห้าค่ะ
แป๊บเดียวเองนะ
คือตอนตอนแรกหนูเรียนไปแล้วก็ซ้อมไปด้วย
อืม
จนจบมสามอะค่ะ
ครับ
คุณพ่อก็เลยแนะนำว่า เอ้ย เราลองมาเล่นจริงจังไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคุณพ่อก็อยากให้เป็นนักสนุกเกอร์ด้วย
อืมอืม
คือตอนที่หนู drop ไปอะค่ะ หนูก็ไปเก็บตัวอยู่ที่ศรีราชากับใบพัดศรีราชาเป็นเพื่อนกันค่ะ
อืม อ๋อครับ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 อืม
ก็ได้เป็นตัวแทนของทีมชาติไทย
ไปแข่งขันรายการ
ไปแข่งขันรายการเยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ที่ประเทศโรมาเนียค่ะ
โรมาเนียเลย
ใช่ค่ะ
ผลการแข่งขันแมตช์นั้นเป็นยังไงบ้าง
ผลการแข่งขันครั้งนั้นได้รองแชมป์ค่ะ
ก็ก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะฮะเพราะว่า
ใช่ค่ะ เป็นรายการแรกด้วย
คน
แล้วก็ได้เข้ารอบชิง
เออเราเราไปนะครับแล้วก็ไปแข่งขันไกลด้วย
ค่ะ
ไปที่โรมาเนียครั้งนั้นเนี่ยไปในฐานะทีมชาติไทยเลยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มีธงชาติไทยอยู่ที่หน้าอกเลยคุณพ่อว่าไงบ้าง
ก็เริ่มแรกเลยคุณพ่อก็ภูมิใจ แล้วท่านก็ไม่ได้คิดว่าแบบเราจะได้รองแชมป์กลับมาด้วยค่ะ
อืม ใช่ไหมฮะอ่า
เขาก็มองภาพที่ไกลกว่านั้นนะคะก็คือการเป็นแชมป์โลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ว้าวพอเสร็จจากการแข่งขันที่โรมาเนียไปรายการไหนต่อ
เป็นรายการรุ่นเยาวเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
อ๋อครับผม
เป็นของระดับโลกเหมือนกัน
ไปแข่งที่ไหนฮะ
เบลเยียมค่ะ ก็ครั้งแรกเข้าชิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีค่ะ
ว้าวชิงกับใครฮะ
ใบพัดค่ะ
อ๋อเจอกันอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็โดนใบพัดสอยอีก
อ่า ใช่ค่ะ ครั้ง ครั้งนั้นรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีโดน
เป็นใบพัด
เป็นใช่ค่ะ
ได้แชมป์ไป
แล้วก็
แล้ว รุ่นยี่สิบเอ็ดปี
รุ่น ยี่สิบเอ็ด ปีก็เข้าชิง
กับใครอีกฮะ
ใบพัดค่ะ
อีกแล้ว
ก็ปีนี้หนูก็สามารถชนะได้
เย่คือผัดกันบ้างสิใช่ไหมคือบางทีการที่เราเป็นนักสนุกเกอร์ที่ได้ซ้อมด้วยกัน
ใช่ ค่ะ
เราก็จะรู้เหมือนรู้ทางเพื่อน
ใช่
เรารู้ว่าถ้าออกอาการอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมีโอกาสได้ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดากีฬาแพ้ชนะแต่เพื่อนก็คือเพื่อน
ค่ะ ใช่
กำลังคุยสนุกเลยนะครับมิ้งเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับช่วง
ค่ะ
Hall of Fame มาดูนะครับว่านักสนุกเกอร์ตัวเล็กๆจากสระบุรีคนนี้ผลงานของเธอไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันครับ
ชิงกับคนไทยด้วยกันนะคะ อย่างแรกค่ะ แล้วเขาเป็น
อืม
เหรียญทองคนเก่าด้วย วันนั้นพี่เขาก็แทงดีมากๆเลย เราค่อยๆเก็บไปทีละเฟรมอะค่ะ
อ๋อก็เลยตีตื้นขึ้นมา
ใช่
Hall of Fame สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดเจเล่บิวตี้เลมอนวิตามินซีสูงธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารบ้านของคนไทยมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคมการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย Chateau de Art Spirit of Art กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงที่สองนะครับ ช่วง Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้คุยกับน้องมิ้งนะครับ ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มาก ๆ เลย กับเด็กผู้หญิงตัวเล็ก ๆ คนหนึ่งที่แบบมีความเก่งกาจในเรื่องของสนุกเกอร์ ซึ่งมันจะต้องอาศัยทั้งสมาธิความแม่นยำ
ค่ะ
แล้วก็ความมีวินัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการซ้อมเนี่ย มิ้งซ้อมวันหนึ่งกี่ชั่วโมง
อย่างน้อยนะคะแปดชั่วโมงค่ะ
พระเจ้าช่วย แปด ชั่วโมงนี้ผมว่ามีเดินไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กิโลอ่ะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เดินรอบโต๊ะเดินอยู่นั่นแหละเดิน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 ่
ใช
เสร็จจากการแข่งขันที่โรมาเนียเสร็จแล้วไปต่อที่เบลเยียม ไปที่ไหนต่ออีกฮะ
ก็หลังจากได้แชมป์ที่เบลเยียมนะคะทางสมาคมก็เห็นถึงผลงานนะคะเขาก็เลยส่งไปรายการสมัครเล่นโลก
อืม ครับ
สิบห้า แดงค่ะ
สิบห้า แดงสมัครเล่นโลกที่ไหนฮะตอนนั้น
ที่ประเทศกาตาร์ค่ะ
เป็นไงบ้างรายการนั้น
ก็เข้ารอบรองชนะเลิศค่ะ ตกรอบรองชนะเลิศ
อืม เกิดอะไรขึ้น เพราะปกติเราน่าจะเข้าชิง
อ่า อันนี้เป็นรุ่นทั่วไปค่ะ
อ๋อเขาเขา
ไม่ได้จำกัดอายุ
มากันทั่วมากันทั่วโลกเลยใช่ไหมฮะอ๋อ
ค่ะ <laughs> ใช่
ก็ต้องยอมต้องต้องยอมเขานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือประสบการณ์
ใช่ค่ะ
สอนอะไรเรามา
ก็หลังจากที่เราแพ้รอบรองเราก็ได้เห็นฝีมือของคนที่ชนะเราแล้วก็ได้แชมป์อะค่ะ
อืม อืมฮึ
เราก็รู้ถึงความผิดพลาดของเราด้วย แล้วก็รู้ถึงความบกพร่องก็เป็นประสบการณ์ให้เรา
อืม ใช่ไหมครับ อ่ะ ทีนี้อยากให้มาพูดถึงเรื่องของการแข่งขันที่ไปคว้าเหรียญทอง
ค่ะ
ในการแข่งขันเอเชียนอินดอร์เกม ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าตอนนั้นคือเป็นครั้งแรกที่ได้เป็นทีมชาติไทยเต็มตัวเลยค่ะก็
อ่าฮะ
รู้สึกภูมิใจมากที่ได้ไปแข่ง แล้วก็สามารถคว้าเหรียญทองมาได้ก็ดีใจมากๆเลย
สกอร์เป็นยังไง มันเริ่มต้นจากเราทำคะแนนยังไงบ้าง
ก็ชิงกับคนไทยด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือชิงกับพี่แอมที่เป็นรุ่นพี่ของเราค่ะ แล้วเขาเป็น
อืม
เหรียญทองคนเก่าด้วย
แชมป์เก่าอ่าอ่าอ่า
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ได้ชิงกับเขาคือเราก็อ่อนประสบการณ์กว่า
อืม
และแต่ว่าวันนั้นพี่เขาก็แทงดีมากๆเลย แต่ว่า
อืม
เหมือนช่วงจังหวะท้ายเกมเนี้ยค่ะ เหมือนเขาแบบหลุดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็ไปเก็บสามลูกก็ได้ เราค่อยๆเก็บไปทีละเฟรมอะค่ะ
อ๋อก็เลยตีตื้นขึ้นมา
ใช่
แล้วหลังจากนั้นตามมาอีกสองแชมป์ในปีเดียวกัน รายการอะไรบ้าง
เป็นรายการรุ่นเยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี แล้วก็เยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
สิบแปด ปีกับ ยี่สิบเอ็ด ปีแข่งที่เดียวกันไหม
ที่เดียวกันค่ะ
ที่ประเทศอะไรฮะ
ประเทศจีนค่ะ
ชิงกับใคร
รุ่นอายุ สิบแปด ปีชิงกับใบพัดค่ะ
<laughs> คู่กัดจริงๆเลยนะคุณสองคนเออเออเออแล้วแล้วปรากฏว่า
<laughs> ใช่ แล้วหนูชนะเบียดค่ะสามสอง
เท่าไหร่
สามสอง
โอ้นิดเดียวนิดเดียวอ่ะพอมาถึงรุ่น ยี่สิบเอ็ด ปี
พอรุ่น ยี่สิบเอ็ด ปีเอ่อหนูชิงกับจีนค่ะ แต่ว่ารอบรองชนะเลิศก็เจอใบพัด
อ๋อเจอใบพัดมาในรอบรองพอชนะใบพัดรอบรองมาก็มาซัดกับจีน
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครนำแต้มก่อน
เอ่อหนูน่าจะขึ้นนำตอนเขาให้สี่สี่เฟรมพักอะค่ะ
อืมอืม
ก็ขึ้นนำประมาณสามหนึ่งพอมาต่อหนูก็หนูนำเขาก่อนค่ะสี่หนึ่งแล้วเขาก็ไล่มาสี่สาม
อ๋ออ๋ออ๋อ Why
<laughs> หนูก็เริ่มแบบ
เฮ้ยยังไงเนี่ย
<laughs> เขาเริ่มไล่มาแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามทำปิดเกมให้ได้ก็จบที่ห้าสามค่ะ
เออเออเออ อืม โอ้โหโล่งโล่งอกไปโล่งอกไป ทีนี้นอกเหนือจากการเป็นนักกีฬาทีมชาตินอกเหนือจากการเล่นอาชีพการที่หนูไปเป็นนักสนุกเกอร์อาชีพได้ ต้องขอบคุณผู้ที่เป็นสปอนเซอร์
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะพูดได้นะฮะใครเป็นสปอนเซอร์ให้หนูอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ก็เป็นโต๊ะสนุกเกอร์ high-end ค่ะ
อืมที่เขาตัดสินใจเลือกหนูเพราะอะไร
อาจจะคือตอนนั้นหนูได้เก็บตัวอยู่ที่กรุงเทพอะค่ะแล้วทีนี้คือหนูอยากหลังจากซ้อมที่จากเก็บตัวหนูอยากมีโต๊ะซ้อมอีกเราก็เลยเข้าไปคุยกับทางโต๊ะสนุกเกอร์ว่า
ครับ อืมอืม โอ้
หลังจากซ้อมที่นี่เสร็จเราขอกลับมาซ้อมที่นี่ได้ไหมทางโต๊ะสนุกเกอร์เขาก็โอเคค่ะตอนแรกเขาก็ยอมรับให้เรามาซ้อมตรงนี้แล้วเขา
อืม
น่าจะเห็นในการแบบ
พัฒนาของเรา
ใช่ค่ะเขาก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะสนับสนุนนะ
ว้าว
ใช่
ก็เลยกลายเป็นต้นสังกัดให้เรา
ใช่ค่ะ
ต่อไปนี้เวลาเราไปแข่งขันอาชีพเราก็จะมีแบรนด์ของโต๊ะสนุกเกอร์
ใช่ค่ะ
ติดอยู่ที่เสื้อเลย
ใช่
อ๋อ หนูคิดว่าหนูทำผลงานได้ขนาดนี้เนี่ยทางสปอนเซอร์เองเขา happy ขนาดไหน
เอ่อหนูเคยสอบถามไปเขาก็ happy ค่ะแต่จริงๆคือเขาก็อยากให้เราพัฒนาไปเรื่อยๆ
ให้ไปไกลๆกว่านี้
เพราะว่าจริงๆความฝันของหนูก็คือไม่ได้หยุดอยู่แค่อาชีพโลกผู้หญิง
อืม
คือหนูอะอยากไปเล่นอาชีพโลกผู้ชายด้วย
เฮ้ย
<laughs>
คุณเป็นคนที่ฝันใหญ่มากเลยนะแต่รู้ไหมว่าการฝันอย่างนั้นเนี่ยมันมันมีองค์ประกอบที่จะทำให้หนูประสบความสำเร็จได้
ค่ะ
หลายอย่างที่หนูจะต้องสู้กับมัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็ไม่ง่าย
ไม่ง่ายค่ะ
ถูกไหมฮะ คิดว่าทนพอกับแรงเสียดทานเหล่านั้นเหรอ
ถ้าหนูมองว่าวันใดวันหนึ่งถ้าเรามีฝีมือมากพอหรือว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองไปได้หนูว่า
อืม ครับ
ได้ค่ะหนูว่าสู้ได้ใช่ค่ะ
หนูมั่นใจว่าทำได้ กำลังคุยสนุกเลยนะครับมิงเดี๋ยวขอพักอีกสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับมาดูว่าตอนนี้ยังเรียนหนังสืออยู่ในระดับมหาวิทยาลัยนะครับแต่ว่าฝันของเธอต้องบอกว่าฝันไกลจริงๆมาดูว่าอะไรที่จะทำให้เธอไปถึงฝันนั้นสักครู่กลับมาคุยกันครับ
ค่ะ คือการที่จะไปเล่นโปรกับผู้ชายได้จะมีรายการเป็นการคัด
ใช่
Q School ค่ะ
แล้วในส่วนที่เป็นผู้หญิงล่ะมีใครทำได้หรือยัง
ยังไม่มีผู้หญิงไปเล่นกับผู้ชาย
มิงอยากจะเป็นคนแรกไหม
ค่ะ
To Beyond สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เจเล่บิวตี้เลมอนวิตามินซีสูง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารบ้านของคนไทย มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม Silver Sport by Eureka กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วง To Beyond เมื่อสักครู่นี้คุยกับน้องมิ้งแล้วมีความรู้สึกว่าชีวิตการเป็นนักสนุกเกอร์ของมิ้งเนี่ย เหมือนจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ว่ายังสรุปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดการที่จะเดินทางไปถึงการเป็นนักสนุกเกอร์อาชีพที่ไปเล่นกับนักสนุกเกอร์ชาย ไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้หนูคิดว่ายังไง หนูจะทำได้ยังไง
อ่าคือการที่จะไปเล่น เอ่อโปรกับผู้ชายได้ก็จะมีรายการเป็นการคัด
ใช่
Q School ค่ะที่เขาเรียกกันก็คือเราต้องไปแข่งกับคนประมาณ
ครับ
ห้าร้อยคนเพื่อที่จะเป็นเหมือนประมาณหนึ่งในสิบหรือหนึ่งในห้าอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะไปติดเป็นระดับโปรค่ะ
อืม อืม แล้วในส่วนที่เป็นผู้หญิงล่ะ มีใครทำได้หรือยัง
ยังค่ะ <laughs> ยังไม่มีผู้หญิงไปเล่นกับผู้ชาย
<laughs> มิ้งอยากจะเป็นคนแรกไหม
ค่ะ
คิดว่าจะใช้เวลากี่ปีถึงจะไปถึงจุดนั้นได้
ตอบได้ยากค่ะแต่ว่าเราก็พยายามทุกๆปีคือพยายามสร้างผลงานก่อนให้ให้ทางสปอนเซอร์ได้เห็น
ครับ ครับ
ค่ะหนูหนูเคยไปคัดอยู่ครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ไม่ไม่ผ่าน
อือฮึอือฮึ
ค่ะ
รายการล่าสุดก่อนที่จะมาถึงช่วงโควิด
ค่ะ
เป็นรายการอะไรฮะที่หนูแข่ง
หกแดงโลกแต่ว่าเป็นรายการเหมือนแบบว่าเขาจัดเชิญนักนักกีฬามาสิบหกคนอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเป็นชิงแชมป์โลกเลยใช่ค่ะแต่เป็นรับเชิญของระดับโลกค่ะ
อืม อืมอืม อืมอืม ทางการอ่าไม่ใช่เป็นทางการ ครับ เป็นไงบ้างผลงานรายการนั้น
ได้แชมป์ค่ะ
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นอะไรขอให้เป็นสมัครเล่นเถอะ เสร็จมิ้งหมดเลยว่างั้นเถอะนะฮะ โอเค แน่นอนที่สุด นอกจากการซ้อมสนุกเกอร์ นอกจากการใช้ชีวิตในการเป็นนักสนุกเกอร์ทั้งอาชีพแล้วก็ทั้งสมัครเล่นแล้ว มัน หนีไม่พ้นในเรื่องของการเรียน
ค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้เรียนอยู่ที่ปีที่สามของมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หนูเรียนคณะอะไรฮะ
บริหารธุรกิจค่ะ
อืม นี่แสดงว่าโตขึ้นมาวาดฝันอยากจะเป็นนักธุรกิจแน่ๆเลย
จริงๆ หนูอยากเป็นนักธุรกิจค่ะ คืออยากอยากขายของอยากเปิดร้านอะไรต่างๆค่ะ
อืมอืมเป็นนายของตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้พี่ตู่ถามว่าอย่างนี้ว่าถามว่าชีวิตการเป็นนักสนุกเกอร์ เอ่อมิ้งมองว่าเป็นกีฬาที่มีอนาคตไหม สำหรับเมืองไทยเรา
อืมจริงๆ มันเป็นกีฬาที่เป็นอาชีพได้ค่ะ
ใช่มันมีอนาคตไหมอืม
ใช่ค่ะ แต่ว่า คือการจะไปสู่อาชีพเนี่ยมันยากมากๆ
ใช่
แต่ถ้าเป็นผู้ชายมันก็จะง่ายหน่อยโดยการไปต่ออาชีพเพื่อที่จะ เหมือนคุณทำอาชีพอาชีพหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่แต่ของผู้หญิงอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ใช่ค่ะมันมันเหมือนครึ่งครึ่งกลางๆใช่ค่ะ
มันเหมือนกึ่งอาชีพใช่ไหมฮะ พี่ตู่ถามอย่างนี้ฮะถามว่าถ้าสมมติว่า มีเด็กและเยาวชน ที่ไม่ชอบออกแรงกลางแดดไงแต่อยากจะเล่นสนุกเกอร์มันจะต้องเริ่มต้นยังไง แล้วก็ก้าวมาอย่างไงถึงจะได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับที่มิ้งทำได้
จริงๆหนูมองว่าหนึ่งคุณต้องมีความอดทนคืออย่างแรกเลยชอบสนุกเกอร์
อืม
จริงๆกีฬาสนุกเกอร์ก็เป็นกีฬาที่ให้อะไรหลายๆอย่างนะคะเช่นการใช้ชีวิตในประจำวันโดยการมีรู้จักการวางแผนนะคะเพราะว่าการเล่นสนุกเกอร์ต้องวางแผน
ใช่ ถูกครับ
แล้วก็มีระเบียบในการฝึกซ้อมมีวินัยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีความอดทน
อืมอืมอืม อืม
เพราะว่าเวลาการแข่งขันเนี่ยบางทีการแข่งขันมันใช้ระยะเวลาที่นานมาก
ต้องมีวินัยต้องมีความอดทนขนาดนี้ แล้วต้องซ้อมแปดชั่วโมงเหมือนกับที่มิ้งซ้อมด้วยหรือเปล่า
ๆคือจริงๆซ้อมหนักเนี่ยเราจะ
อืม
อยู่ในช่วงแรกค่ะ
อืม
แต่ว่าหลังจากที่คุณเริ่มพัฒนาเริ่มอะไรอย่างนี้ก็อาจจะลดลดลงบ้างอยู่ที่แล้วแต่คนนะคะบางคนอาจจะยิ่งเก่งยิ่งอยากซ้อมเยอะๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืมอืม อยากจะให้เก่งแบบไม่มีใครสู้ได้เลยอ่านอกเหนือจากโต๊ะสนุกที่มีผู้สนับสนุนแล้ว
ใช่ ค่ะ
ไม้สนุกนี่ถือว่าเป็นอาวุธสำคัญมากเลย
ใช่ค่ะ
บอกได้ฮะตอนนี้มิ้งใช้ยี่ห้ออะไรอยู่
อ่าใช้ของประเทศอังกฤษค่ะ
ยี่ห้อ
เป็นของจอห์นปารีสค่ะ
อืม
ทางสปอนเซอร์ก็
จัดมาให้
ใช่ค่ะ
โอ้สปอนเซอร์คุณน่ารักจังเลยอ่ะ
<laughs>
ฮะเซ็นสัญญากันกี่ปีเนี่ย
ไม่ได้เซ็นสัญญาค่ะแต่ว่า
สัญญาใจอย่างเดียว
ใช่
อ๋อสุดยอดมากเลยหายากมากนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ต้องต้องต้องอยากให้มิ้งขอบคุณเขาผ่านทางรายการนิดหนึ่งว่าถ้าสมมติว่าไม่มีสปอนเซอร์รายนี้เข้ามาสนับสนุนคุณก็จะไม่มีที่ซ้อมคุณก็จะไม่มีที่นอน
ใช่ ค่ะ
คุณก็จะไม่มีข้าวกินคุณก็จะไม่มีตังค์ไม่มีตั๋วเครื่องบินไปแข่งต่างประเทศอ้าวขอบคุณเขาได้เลยเต็มๆ
ใช่ ก็ ขอบคุณโต๊ะสนุกเกอร์ไฮเอ็นนะคะที่คอยสนับสนุนมาตลอดก็ มาถึงทุกวันนี้ได้ก็เพราะโต๊ะนี้ด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับทางรายการมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้กับน้องมิงนะครับเป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานำไปสกรีนด้านหลังว่า Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่าน้องมิงเป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนรายการเราแล้วก็อีกหน่อยจะเป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนสนุกเกอร์ทั่วโลกและก็ทั่วประเทศด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับเหมาะสำหรับนักกีฬาที่ต้องใช้การยืนการเดินหลายๆชั่วโมงอย่างมิงเนี่ยเหมาะมากเลยเป็นผลิตภัณฑ์ริตานูต้าคอร์จอย เติมความสามารถให้ใช้ชีวิตทุกการเคลื่อนไหวนะครับอันนี้ดีกับสุขภาพมากๆเลยนะครับแล้วก็มีอย.นะครับปราศจาก สารที่เป็นอันตรายกับร่างกายนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วยนะครับสุดท้ายนี้อยากจะขอขอบคุณน้องมิ้งในฐานะที่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชนที่ชื่นชอบกีฬารายการของเราจะติดตามเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้มิ้งประสบความสำเร็จจนคว้าแชมป์โลกมาได้แล้วเราจะกลับมาคุยกันในรายการอีกนะฮะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณณัชชารัตน์ วงศ์หฤทัยนักสนุกเกอร์หญิงมืออันดับที่สามของโลกซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะคอยเป็นกำลังใจและติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป เส้นทางการเป็นนักสนุกเกอร์หญิงของน้องมิ้งยังไปอีกไกลมากเธอยังจะสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติได้มากมายเหลือเกินแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับเธอหวังว่าเธอจะขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกให้ได้ต้องติดตามต่อไปนะครับว่าเธอจะทำได้สำเร็จหรือไม่แต่ว่าน่าเสียดายวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี น้ำมันพืชตราองุ่น เจเล่บิวตี้ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติทิพยประกันภัย การกีฬาแห่งประเทศไทย สบู่สมุนไพรอิงออน พรีเมียร์ตะกร้อไทย ตรีนิตี้คาร์ส ชาโตเดอะอาร์ต ซิลเวอร์สปอร์ตบายยูเรกา และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆรายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และติดตามชมได้ทางแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะครับสัปดาห์หน้าเรายังมีนักกีฬาทีมชาติไทยอีกหลายคนที่จะเข้ามาพูดคุยกันในรายการลาไปก่อนนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีทาง ททบ ห้า เอส ดี วัน สวัสดีครับ
แล้วแมตช์นั้นเป็นแมตช์ที่หนูได้เจอกับฟิลิปปินส์เราแพ้อยู่ประมาณ ยี่สิบ แต้ม แล้วเราก็ใส่หมดไม่ไม่มียั้งเลย เราเราแพ้แค่
ว้าว
ห้า แต้มในวันนั้น
ว้าว
แล้วคือพอดีมีโค้ชชื่อโค้ชเดวิดบาบาลิกค่ะเขาเห็นแล้วแบบเออคนนี้เล่นดีนะ
ครับ อืม อืม
เขาก็เลยมาหาหนูที่ซ้อมทีมชาติแล้วถามว่า
อืมอืม
you สนใจไปเล่นที่อเมริกาไหม